ฉากสี่สุดท้าย เปิดฉากตัวละคร มีออกยาพิชัยราชภักดีกับนายโชติผู้เป็นน้องชายกำลังนั่งสนทนากันอยู่ในบ้านพ่อเฒ่าช่วงบิดาที่ตำบลทุ่งส้มป่อย พี่ชายรู้หรือเปล่าทีแรกพวกเราชาวบ้านทุ่งส้มป่อยต่างก็ไม่พอใจในการที่ไม่ลงโทษพ่อเฒ่า เพราะพวกชาวบ้านส่วนมากอยากเห็นพ่อเฒ่าพงได้ถูกลงโทษตามความผิดที่แกยิงยโส อวดดีไม่กลัวอำนาจ แต่พี่ก็ไม่ลงโทษ และกลับทำให้ดี แล้วก็ให้ความนับถือเหมือนญาติผู้ใหญ่ ชาวบ้านต่างก็ผิดหวังไม่พอใจ พี่รู้อารมณ์ของพวกชาวบ้านดีว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาอยากให้พี่ใช้อำนาจในหน้าที่ลงโทษแก้แค้นพ่อลุงพงและพวกคุ้งพยอม ซึ่งเราคิดว่าเป็นศัตรูต่อกัน แต่พี่จะทำเช่นนั้นไม่ได้ เพราะพี่เป็นพวกขุนนางข้าแผ่นดินด้วยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงไว้วางพระทัย อย่าถือว่าเรามีอำนาจจะใช้ลงโทษผู้คนได้ตามใจชอบ พี่เองก็ไม่อยากใช้อำนาจหากว่ามีทางอื่นที่ดีกว่า ก่อนจะลงโทษผู้ใดจำเป็นจะต้องใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ละเอียดถี่ถ้วน หาเหตุผลว่าสมควรหรือไม่ สำหรับพ่อลุงพงนั้น ก็ไม่ได้มีความผิดร้ายแรงอะไรถึงขนาดขายชาติ คิดกบฏต่อแผ่นดิน หากแต่เป็นความผิดเนื่องด้วยมีทิฏฐิมานะ เรื่องของตระกูลในหมู่บ้านทั้งสองเป็นอริกันเก่าก่อน จะถือเอาเรื่องส่วนตัวเป็นต้นเหตุเอาอำนาจหน้าที่มาลงโทษ พี่ทำไม่ได้ พี่ได้ถือน้ำพิพัฒน์สัตยาต่อพระพุทธรูป ในวัดพระศรีสรรเพชร ก็ต้องซื่อสัตย์สุจริตอยู่ในศีลธรรม มีจิตใจเที่ยงตรง จะไม่ทำความเสียหายมาสู่ชาติศาสนา ไม่ให้มัวหมองถึงองค์พระมหากษัตริย์และแผ่นดินไทย จะไม่ถือเอาเรื่องส่วนตัวมาทำลายความเที่ยงธรรม ข้าดีใจมากที่พี่ชัยมีใจเที่ยงธรรม ไม่ปฏิบัติตามความเห็นของชาวบ้านที่เบาปัญญา เพราะพวกนี้อยากพึ่งบารมีของพี่ให้ใช้อำนาจหน้าที่จัดการกับพวกศัตรู คือพวกคุ้งพยอมและพ่อลุงพง เพราะข้าเองก็ไม่อยากให้มีการแก้แค้นแบบนี้ ข้าดีใจที่พี่มีใจหนักแน่นเที่ยงตรง ข้าภูมิใจในตัวพี่ ดีแล้วน้องชายของพี่ไม่เห็นกับคนส่วนมาก ไม่ใช่ความเห็นของคนส่วนมากจะถูกเสมอไป พวกนั้นเขาไม่ได้คิดถึงเหตุการณ์ข้างหน้า นึกว่าพี่เวลานี้มีตำแหน่งใหญ่โต จะต้องคุ้มครองคนในหมู่บ้านทุ่งส้มปล่อยตลอดไป เพราะใครก็กลัวอำนาจตำแหน่งหน้าที่ และถ้าพี่พลอยเห็นดีเห็นชอบไปด้วย ตามใจคนในทางผิด ไม่ช้าก็จะมีคนชั่วบางคนถืออำนาจ อวดอ้างเป็นคนของพี่ไปเที่ยวข่มเหงรังแกชาวบ้าน ให้ได้รับความเดือดร้อน คิดว่าผู้ถูกรังแกไม่กล้าฟ้องร้อง เพราะคิดว่าพี่มีอำนาจวาสนา ไม่ช้าก็จะนำความเสื่อมเสียมาสู่พี่ แล้วก็ทำลายความดีให้ย่อยยับ พวกที่ถูกข่มเหงรังแกก็จะมีแต่การแช่งด่าพี่โดยไม่รู้ตัว พวกที่ถูกข่มเหงก็จะมีแต่ความขมขื่น โกรธแค้นอัดไว้ในใจ ไม่กล้าร้องเรียน เพราะกลัวอำนาจ ไม่คิดว่าไม่รังแกเขา เขาก็ไม่รังแกเรา ถ้าเรารักใคร่นับถือเขา เขาก็รักใคร่นับถือเรา นี่เป็นความรู้สึกของสามัญชนทั่วไป ถ้าใครมีความรู้สึกผิดกว่านี้ คนนั้นก็มีจิตวิปริตผิดธรรมดา ถ้าเรารังแกเขาเวลานี้ เขาก็คอยเวลาต่อไปด้วยความพยาบาท คิดว่าวันหนึ่งคงจะเป็นวันของเขา จะได้มีโอกาสแก้แค้นบ้าง เพราะทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอน เป็นกงกรรมกงเกวียน หนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น วันนี้เรามีอำนาจวาสนา แต่ถ้าเราเสื่อมวันหน้า เขาอาจจะมีอำนาจวาสนาขึ้นมาบ้าง ก็จะผลัดกันแก้แค้นไม่มีที่สิ้นสุด ชั่วลูกชั่วหลานตลอดไป ทำไมไม่คิดว่าทำอย่างไร เราจะทำให้สิ้นสุดเวรกัน อโหสิกรรมเสียที จะได้อยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุข ไม่ต้องเป็นหนามยอกอกทั้งสองฝ่าย ทำไมคนเราไม่คิดว่า ลาภยศ อำนาจวาสนา ก็ไม่แน่นอน มีทางที่จะเสื่อมลงไปได้ทุกเวลา สังขารร่างกายย่อมจะแตกดับไปตามธรรมชาติหนีไม่พ้น ความแก่ ความเจ็บ ความตาย มิใช่ว่าตัวพี่จะอยู่ไม่รู้จักแก่จักตาย อยู่เพื่อมีอำนาจวาสนาที่จะคอยคุ้มครองป้องกันชาวบ้านลูกหลาน พวกทุ่งส้มปล่อยตลอดไป ไม่คิดว่าวันหนึ่งถ้าพี่ตายลาภยศอำนาจวาสนาก็สิ้นสุดลง คิดดูสิว่า ถ้าเราเกิดมีดี มีอำนาจวาสนาเป็นขุนนางขึ้นมาบ้าง เขาก็คิดจะแก้แค้นลูกหลานของเราต่อไปไม่สิ้นสุด ในโชติกล่าวว่า พวกเราบางคนเห็นแก่ตัว ไม่เห็นไกลเหมือนพี่ มีความรู้สึกนึกคิดไปในทางโง่โง่เบาปัญญา ไม่คิดเห็นล่วงหน้าเหมือนพี่ชัยอยากจะทำอะไรก็ทำตามอารมณ์ไม่คิดหน้าคิดหลัง ข้ามีความยินดีที่เวลานี้พี่ชัยได้ทำให้ชาวบ้านทั้งสองตำบล ซึ่งเมื่อก่อนเป็นศัตรูกันเหมือนขมิ้นกับปูน ให้ประสานสามัคคีเข้ากันได้อย่างสนิทสนมและรวดเร็ว คำพูดของพี่ชัยศักดิ์สิทธิ์ชาวบ้านทุกคนเชื่อถือ ทำให้คนที่เห็นแก่ตัวดื้อดึง ว่าง่ายมีศีลธรรมขึ้น พี่ชัยจึงเป็นที่ยกย่องสรรเสริญของชาวบ้านทั่วไป เหมือนพระโปรดสัตว์มาโปรดให้ศัตรูคู่อาฆาตคืนดีกัน ทำให้ข้ามีความปลื้มปิติยินดี ภูมิใจที่ได้มาเป็นน้องของพี่ชัย ออกยากล่าวว่า พี่ก็มีความยินดีที่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามใจนึก ได้บารมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางพระทัยแต่งตั้งให้มีอำนาจ จึงได้ผลทั้งฝ่ายราชการแผ่นดินและส่วนตัว ที่พี่ชัยพูดว่าการทำของพี่ทำให้ได้ประโยชน์ทั้งทางราชการและส่วนตัวนั้นข้ายังไม่เข้าใจ ถ้าน้องอยากทราบพี่จะชี้แจงให้ทราบ การที่พี่ได้ทำในครั้งนี้ ทำให้ชาวบ้านคุ้งพยอมและชาวบ้านทุ่งส้มปล่อย ประนีประนอมรักใคร่สนิทสนมกัน ด้วยความสุจริตจริงใจ หากว่าพี่จัดการลงโทษลุงพงษ์ ชาวบ้านคุ้งพยอมก็จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับพี่และชาวบ้านทุ่งส้มปล่อยตลอดไป แม้ว่าพี่จะเกณฑ์พวกนี้เข้าทำหน้าที่เป็นทหารของชาติ เราก็เกณฑ์ได้แต่ตัวเท่านั้นเพราะเขากลัวอำนาจอาญาสิทธิ์ส่วนจิตใจนั้นเราไม่สามารถจะบังคับได้ เขาคงมีความโกรธแค้น ครุ่นอยู่ในหัวใจ ยากที่จะวางใจได้ และคงจะเป็นทหารที่ไม่มีสมรรถภาพ ทหารของชาติก็มีกำลังอ่อนแอ และก็ทำให้ขาดความเข้มแข็ง แต่บัดนี้ พี่ได้ทหารของชาติที่เข้มแข็ง ทั้งร่างกายและจิตใจ และให้ความจงรักภักดีซื่อสัตย์สุจริต และมีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ พร้อมที่จะพลีชีพเพื่อชาติ นี่เกิดจากความสามัคคีกลมเกลียวกัน เขาพากันรักใคร่นับถือพี่ เพราะพี่ไม่จองเวรลงโทษพ่อลุงพงษ์เป็นต้นเหตุ ที่ว่าส่วนตัวนั้นก็คือ บัดนี้พ่อเฒ่าพงในบ้านคุ้งพยอม ได้เลิกการพยาบาทจองเวรจองกรรมหมดสิ้นลงแล้ว กลับมีความรักใคร่เคารพนับถือตัวพี่ยิ่งกว่าญาติที่สนิท และพวกคุ้งพยอมกับพวกทุ่งส้มปล่อย เมื่อก่อนมีความอาฆาตจองเวรกันตลอดมา บัดนี้มีความรักใคร่ปรองดองกันอย่างสนิทสนม ไปมาหาสู่กันเหมือนพี่เหมือนน้อง เพราะเราถือว่าชาติไทยด้วยกัน เรื่องคดีเก่าๆเหมือนน้ำเคยยอกอกไม่มีความสุขมานานแล้ว บัดนี้ได้ถอนออกหมด ที่สุดทุกบ้านทั้งสองก็สิ้นเวรกันเสียที นับแต่นี้ต่อไป จะตั้งหน้าทำนุบำรุงบ้านให้รุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข ทันใดนั้นพ่อเฒ่าช่วงแอบฟังอยู่ก็เดินเข้ามาด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส พ่อช่วงพูดว่า พ่อรู้สึกดีใจมาก ที่ลูกได้แก้ปัญหาให้ชาวบ้านทั้งสองตำบล รักใคร่ปลองดองกันเหมือนพี่น้องกันได้อย่างสนิทสนม พ่อเฒ่าพงได้ยกย่องสรรเสริญลูกไม่หยุดปากว่าลูกของพ่อเป็นคนดีมีศีลธรรม ไม่ผูกพยาบาททั้งชาวบ้าน ทั้งสองตำบลก็ยกย่องลูกของพ่อว่าเป็นคนดี ได้แก้ไขความโกรธพยาบาทให้สูญสิ้นไป กลับเป็นความรักใคร่สนิทสนมเห็นอกเห็นใจกัน เมื่อเช้านี้พ่อพงเขาก็มาหาพ่อแต่เช้า ออกยาถามว่า เมื่อเช้า พ่อลุงพงมาหาพ่อได้เรื่องอะไร เมื่อมาถึงก็ถามถึงลูก พ่อก็บอกว่าลูกอยากออกไปเดินดูแถวทางเกวียนที่เคยพบอาจารย์คงเมื่อสมัยก่อน เพราะเป็นทางเริ่มต้นเข้าสู่ในกรุง และอีกไม่กี่วันก็เดินทางเข้ากรุงแล้ว เฒ่าพงดีอกดีใจบอกว่า เมื่อคืนก่อนนอนหลับฝันว่าผีปู่ย่าตายายแกมาเข้าฝันบอกว่า บัดนี้พวกผีเหล่านั้นสบายใจขึ้น เพราะได้ทราบว่าลูกหลานทางเมืองมนุษย์ เกิด เลิกอาฆาตจองเวรกันแล้วทั้งสองฝ่าย มีความรักสามัคคีกันแล้ว และก็ขอให้เลิกการจองเวรกันตลอดไป แกบอกว่าตื่นขึ้นมาก็ขนลุกหมดทั้งตัว ดีใจที่ผีปู่ย่าตายายสนับสนุน แกบอกว่าก่อนที่ลูกจะกลับเข้ากรุง แกอยากจะมีงานฉลองเลี้ยงดูกันให้สนุกสนานเป็นการใหญ่ ระหว่างหมู่บ้านทั้งสองตำบล แกจะรับเป็นเจ้าภาพทุกอย่าง ทั้งเหล้ายาอาหาร เหล้าสาโท แล้วพ่อได้ตกลงไปกับพ่อลุงพงว่าอย่างไร แกขอให้พ่อมาถามลูกว่าจะทำงานเลี้ยงฉลองกันอย่างไรจึงจะถูกใจลูก แล้วให้คนส่งข่าวไปบอกที่คุ้งพยอม พ่อเฒ่าพงยินดีและทำตามทุกอย่าง เพราะเวลานี้พ่อเฒ่าพงหายใจเป็นออกยาพิชัยราชภักดี ไปที่ไหนพูดยกย่องเสมอไม่ขาดปาก ออกยากล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นก็ดีแล้ว พ่อช่วยให้คนไปบอกว่า ขอให้การเลี้ยงนี้จงเป็นประโยชน์ด้วยกันทุกฝ่าย คือทั้งคนตายแล้วก็คนยังอยู่ ตามที่พ่อลุงพงได้ฝันเห็นผีบรรพบุรุษมาแสดงความยินดีทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ กลับมารักใคร่ปลองดองกันเช่นนี้ นับว่าเป็นนิมิตอันดีต่อไป ที่พ่อลุงพงขอเลี้ยงฉลองเป็นความคิดที่ดี แต่อยากออกความเห็นให้หมู่ญาติพี่น้องในครัวเรือนจัดอาหารครัวละหอ นำอาหารมาพร้อมกันแล้วก็นิมนต์พระมาให้ศีล แล้วก็ขอให้ทุกคนรับศีลห้า จัดถวายอาหารเพลแด่พระสงฆ์ แล้วก็สวดมนต์ พอเสร็จแล้วก็ให้ชาวบ้านทั้งสองฝ่ายตั้งใจกรวดน้ำแผ่ส่วนบุญกุศลไปให้ปู่ย่าตายาย พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว คนที่ล่วงลับไปแล้วเมื่อได้รับส่วนกุศลที่บุตรหลานแผ่ไปให้ก็คงจะอนุโมทนาให้ศีลให้พรบุตรหลาน ให้อยู่เย็นเป็นสุข ต่อจากนั้นจึงขอให้เลี้ยงดูกันอย่างสนุกสนาน ส่วนเหล้ายาสาโทนั้นขอให้งดเพราะทุกคนถือศีล เท่าที่ลูกพูดมานี้คิดว่า พ่อลุงพงคงจะเห็นด้วย สำหรับพ่อเห็นดีด้วยที่ลูกคิดแต่ในทางที่ดีเป็นสิริมงคล เฒ่าพงนั้นเลื่อมใสในตัวลูกมาก สิ่งใดที่ลูกเห็นดีเฒ่าพงก็คงยินดีปฏิบัติให้เป็นที่ถูกอกถูกใจทุกอย่าง นอกจากนั้นพ่อเฒ่าพงยังยกย่องลูกอยู่เสมอว่า เป็นคนดีมีศีลธรรมสูง ต่อไปคงจะมีคำพูดเพิ่มเติมว่า มิใช่มนุษย์ธรรมดาที่ยกย่องสรรเสริญ แม้แต่ผีสางเทวดาก็ยกย่อง ถูกอกถูกใจด้วย เมื่อได้ทราบข่าวคิดในงานฉลองชาวบ้านเราแล้วคงมีความปีติยินดีขึ้นอีกไม่น้อย ออกยา ลูกมีความปลื้มใจดีใจมากที่ทุกคนในหมู่บ้านทั้งสองต่างเข้าใจกันดี มีความสามัคคีกลมเกลียว ต่อไปจะอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข เป็นสิริมงคลตลอดไป เมื่อท่านพระอาจารย์คงรู้เรื่องนี้คงพลอยยินดีไปด้วย พ่อเองก็ไม่เคยดีใจอะไรมากที่สุดเหมือนครั้งนี้ ที่ลูกได้ทำความดีไว้แก่วงตระกูล ให้เป็นที่ยกย่องสรรเสริญของคนทั่วไป พ่อคิดว่าจะรีบนำข่าวตามที่คิดของลูกไปแนะนำให้พ่อเฒ่าพง จัดงานฉลองลูกให้เป็นประโยชน์หลายฝ่าย ทั้งโลกและธรรมในศาสนา และกรวดน้ำให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับ เป็นความคิดที่พ่อเฒ่าพง เพื่อนเกลอของพ่อเมื่อทราบก็คงจะพอใจและดีใจมาก พูดแล้วเฒ่าช่วงก็รีบออกไปตามความคิด ชื่อเสียงของพี่ชัยกำลังทวีความดีหอมฟุ้งไปทั่ว ความดีของพี่ชัยคราวนี้ คงจะอยู่ในความทรงจำของลูกหลานอีกหลายชั่วคน นี่หากเชื่อความเห็นของชาวบ้านเรา คงลงโทษพ่อเฒ่าพง เรื่องมันคงเป็นไม้เหมือไม้เมากันไปจนตาย คอยจองเวรไม่มีที่สิ้นสุด ทันใดนั้นคนเข้ามาบอกว่าบัดนี้ชาวบ้านทุ่งส้มป่อยและทุ่งพยอมต่างก็ขนของ มีทั้งของกินของใช้ ผลไม้มากมายตามนิสัยชาวไทยแต่โบราณ เพื่อนำมาคำนับท่านออกยา เพราะทราบว่ากำหนดวันจะกลับเข้ากรุง และมีผู้แทนชาวบ้านทั้งสองฝ่ายขอเข้าพบ ออกยาให้นำเข้าพบได้ แต่สิ่งของที่นำมาให้วางไว้ข้างนอก ในไม่ช้าผู้แทนชาวบ้านฝ่ายสามคนเข้ามา ต่างก็ก้มลงกราบออกยา ขอให้พี่น้องเราทั้งหลายอย่าถือขนบธรรมเนียมให้มากนักเลย จงลุกนั่งตามความสบายเถอะ มีเรื่องข้องใจสิ่งใดสนทนาได้ตามความสะดวก สบาย อย่ามัวแต่เกรงใจเรา เวลานี้อย่านึกว่าเราเป็นขุนน้ำขุนนางเลยผู้แทนชาวบ้านคุ้งพยอม ข้าแต่ท่านออกยาพี่ชายราชภักดี ผู้ทรงไว้ซึ่งความเป็นธรรม จิตใจเสมือนแม่น้ำกว้างใหญ่ แผ่ความร่มเย็นให้แก่ฝูงสัตว์และมนุษย์ทั่วไป ได้มีความเมตตากรุณานี่เอ็นดู พวกเราชาวบ้านคุ้งพยอมได้ทราบว่า พระเดชพระคุณจะพาพวกเรากลับเข้ากรุงเทพเสียแล้ว พวกเราจึงมีความอาลัยเสียดายยิ่งนัก ความดีของพระเดชพระคุณได้ประทับใจพวกเราชาวบ้านคุ้งพยอมไม่รู้ลืม หากมีสิ่งใดที่จะใช้พวกเราปฏิบัติ พวกเราก็พร้อมแล้วไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากง่ายอย่างไร แม้แต่ชีวิตก็จะยอมพลีเพื่อบูชาความดีของท่าน ขอขอบใจพี่น้องคุ้งพยอมทั้งหลายด้วย และพี่น้องทุ่งส้มปล่อย จะได้มีอะไรก็ขอให้พูดกันได้ตามความประสงค์ ผู้แทนทุ่งส้มปล่อย ข้าพเจ้าเป็นผู้แทนชาวบ้านทุ่งส้มปล่อย พวกเรารู้สึกว่าเราเข้าใจผิดในตัวท่านออกยา ครั้งแรกที่พากันไม่พอใจที่ท่านได้ลงโทษคนผิดตามอำนาจที่ท่านจะทำได้ ความรู้สึกของชาวบ้านทั่วไป อยากจะเห็นคนผิดได้รับโทษ บัดนี้เหตุการณ์ทุกอย่างได้สงบลงเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคล การไม่ลงโทษครั้งนี้บังเอิญผลดี ทำให้ทั้งสองตำบลมีความสนิทสนม สมานสามัคคีกันอย่างแนบแน่น ศัตรูคู่จองเวรก็กลับเป็นมิตรที่ดี พวกเราชาวบ้านที่โง่เขลาเบาปัญญา คิดได้ต่างก็เห็นคุณความดี สติปัญญาเห็นการไกลของท่าน จึงได้ส่งกระผมเป็นผู้แทนมาขออภัยโทษต่อท่านออกยา ผู้มีพระคุณอันสูงยิ่ง พร้อมทั้งได้ทราบว่าท่านออกยาจะเดินทางกลับเข้ากรุงเทพในไม่ช้านี้ พวกเราชาวบ้านทุ่งส้มปล่อย คงมีความอาลัยในตัวท่านยิ่งนัก จึงได้พากันมาจัดสิ่งของตามมีตามเกิด ขอท่านออกยากรุณาให้อภัยแก่พวกเราชาวบ้านทุ่งส้มปล่อยด้วย คำของท่านจะเป็นประกาศสิทธิ์ที่เราทุกคนจะได้ปฏิบัติตาม ออกยากล่าวว่า เราได้ยินคำที่ชาวบ้านทั้งสองตำบลกล่าวมานี้ เป็นที่จับใจ และก็มีความยินดียิ่งนัก การที่เข้าใจผิดย่อมเกิดขึ้นได้เสมอ แต่ก็ไม่เกินความเสียหายอะไรจึงไม่ถือว่าผิด สำหรับเราจะออกเดินทางเข้ากรุงในเร็ววันนี้ ก็เพราะว่าราชการงานเมืองทุกอย่างได้สิ้นสุดลงด้วยความเรียบร้อย เพราะอาศัยความสามัคคี มีความกลมเกลียวช่วยเหลือประชาชนชาวไทยที่มีจิตใจรักชาติ ได้ร่วมกันทำให้สะอาดทั้งการงาน และสำเร็จได้รวดเร็วสมความตั้งใจ แม้ว่าตัวเราจะมีความเหน็ดเหนื่อยอย่างไรก็ดี ความปิติยินดีอย่างยิ่งในชีวิต ก็ได้เห็นชาวบ้าน เรานั้นมีความสามัคคีกัน รักใคร่ปรองดองกัน บัดนี้เราได้ทหารที่ดีตามความประสงค์แล้ว เราได้ร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็ง เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมสูง พร้อมที่จะพลีชีพเพื่อแผ่นดินชาติ พระศาสนา และพระมหากษัตริย์ที่รักยิ่งของเราต่อไป พวกเราให้มันฝึกซ้อมเพลงอาวุธ เมื่อเวลาข้าศึกศัตรูมารุกราน ก็จะได้มีการแสดงความสามารถได้พร้อมเพรียงกัน ฉะนั้นเราขอฝากข้อคิดให้แก่พี่น้องชาวไทยเราไว้เพื่อพิจารณาว่า ยามศึกเราปฏิบัติในทางโลก ยามสงบเราปฏิบัติในทางธรรม พวกชาวบ้านทั่วไป พวกเราชาวบ้านทั้งหลายจะปฏิบัติตามคำของท่านออกยาทุกประการ ชาวบ้านต่างแสดงความยินดี เข้าวิสาสะกันอย่างสนิทสนม ทันใดนั้นพ่อเฒ่าช่วงกับพ่อเฒ่าพง ก็ออกมาด้วยกัน พลางจูงมือชาวบ้านเห็นนายของตนทั้งสองสนิทสนมกันเช่นนี้ ชาวบ้านก็โห่ร้องต้อนรับด้วยความดีใจ ออกยาก็ลุกขึ้นต้อนรับพ่อเฒ่าพง พ่อเฒ่าพงเข้าสวมกอดออกยา ด้วยความรักใคร่ แล้วก็ขอยืมพูดกับชาวบ้านทั้งสองฝ่ายว่า บัดนี้ตัวเราเฒ่าพง ซึ่งเป็นนายบ้านคุ้งพยอมมีความรู้สึกยินดีมาก ที่ได้เห็นพี่น้องสองตำบล ได้มีจิตใจรักใคร่สนิทสนม เป็นนิมิตที่ดี ที่เป็นสิริมงคลแก่ชาติของเราต่อไป เราอยากจะขอพูดว่า เมื่อก่อนเรามีจิตใจอิจฉาริษยา เห็นใครดีแล้วรู้สึกเหมือนหนามยอกอก ไม่มีความสบายใจตลอดเวลา มาคิดได้เมื่อพอหลานชายออกยาพิชัยราชภักดี ได้เอาความดีชนะใจของเรา จึงได้ทำลายความอิจฉาริษยาอาฆาตจองเวรลงหมดสิ้น จึงรู้สึกว่าคนเราเมื่อมีจิตใจริษยาก็เหมือนแบกเอาทุกข์เข้าไว้ จะนั่งนอนยืนเดินก็หาความสุขสบายใจไม่ได้ มีแต่ความทุกข์ ความเจ็บใจที่ตัวเรามีวาสนาสู้เขาไม่ได้ แต่บัดนี้ความอิจฉาไม่มีอยู่ในใจเราแล้ว ความทุกข์ก็ได้หลุดพ้นออกจากอกไปหมด เราก็มีแต่ความสบายใจ เป็นหนี้บุญคุณท่านออกยาหลานชายมาก และขอประกาศให้พี่น้องทั้งหลายทราบว่า วันมะรืนนี้ เราจะมีงานใหญ่ฉลองเพื่อระลึกถึงคุณความดีของท่านออกยาพิชัยราชภักดี ก่อนที่จะเดินทางกลับเข้ากรุง ขอให้พี่น้องชาวบ้านทั้งหลายจงร่วมใจร่วมแรงกัน ช่วยให้เป็นที่สนุกสนาน เป็นประวัติการในหมู่บ้านเราทั้งสองเถิด เสียงชาวบ้านโห่ร้องกันด้วยความยินดี แล้วไม่ช้าก็มีชาวบ้านทั้งหญิงและชาย เข้ามาสมทบร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนาน เป็นการแสดงความยินดีทั่วหน้ากัน